สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สิบห้านะ เมื่อคืนงานที่ทำเนาะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมีผู้มีแม่มาคลอด ไม่ได้เต็มแผนกอะจ้ะ ส่วนน้าเองนั้นนะไม่ได้ทำคลอดกับใครๆเนาะ เอ่อ ด้วยว่าปากมดลูกเขายังเปิดไม่หมด ล่าสุดที่ เอ่อ ผดุงครรภ์เขาตรวจเนาะ ก็ปากมดลูกเปิด เจ็ดแปด เซน ก็ เขาคงจะเกิดกลางวันนี้แหละ คลอดกลางวันนี้เนาะ แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรนะ เมื่อคืนมีคลอดกี่คนนะ หนึ่ง สอง สาม สามคนเองมั้ง อืม ซึ่งไม่ใช่ผู้ ไม่ใช่แม่ที่มารอคลอดของน้า สามคนนั้นน่ะ ส่วนตัวน้าเองเนี่ย เออ บอกแล้วเนาะว่าไม่ค่อยสบาย ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองไม่สบายหรือว่าตัวเองเริ่มแพ้ ด้วยว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่นะ ก่อนหน้านี้เนี่ย หิมะน่ะมันเลิก เลิก หายไปหมดแล้ว แล้วพอนี้เมื่อวันซืน เมื่อสองวันที่ผ่านมา มันตกลงมาหนักอีก ก็เลยตอบไม่ถูกเหมือนกัน ว่าตัวเองจะป่วยหรือตัวเองแพ้ เอ่อ พวกเกสรหรืออะไรใดๆเนาะ จริงๆแล้วอ่ะดอกไม้หรือว่าต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้เริ่มออกผลิใบหรอก น้าก็ถามเพื่อนที่ว่าแพ้เหมือนกันอยู่บอกเธอเธอเธอเริ่มกินยา แก้แพ้หรือยัง เพื่อนบอกว่ากินแล้วกินตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว กินเป็นอาทิตย์แล้วซึ่งของน้าเนี่ยน้ายังไม่เริ่ม แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาจำได้เนี่ยเขาจะเอายาแก้แพ้มาให้ลองสักเม็ดนะหรืออะไรเงี้ยน้าเองเริ่มสับสน แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะน้าก็เริ่มกินตั้งแต่เดือนกุมภานี่แหละ ด้วยว่า เอ่อ มัน น้ำมูกไหลหรืออะไรเงี้ย ทั้งๆที่อยู่ข้างในนะ อืม แต่ตอนนี้คือเหมือนว่า น้าเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า คัดจมูก มีไอบ้าง เล็กน้อยไม่มาก มันเหมือนแบบว่า แห้งๆ เหมือนสักๆคอน่ะ เออ นั่นแหละ อ่ะ แล้วเพลียมากเลยนะ เดี๋ยวคืนนี้ต้องไปทำงานเร็วด้วย ด้วยว่ามีประชุมเนาะ เข้างานสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวกลับถึงบ้านก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนเลย พอน้าเนี่ยกินอาหารเช้ามาแล้วนะ กินเป็น อาหารแช่แข็งพะแนงไก่ราดข้าว <sighs> นั่นแหละ ก็นอนได้เลย สวัสดีจ้ะ สวัสดีตอนเย็นๆ ตอนนี้นะอยู่สถานีรถไฟแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวไปทำงานนี่แหละ อย่างที่บอกไว้เมื่อเช้านะเนี่ยเข้างาน เร็วนะวันเนี้ย เข้างานเร็วไป สี่สิบห้า นาที แต่วันเนี้ย ดูจากป้ายแล้วเขาบอกว่ารถไฟอ่ะบางเที่ยวมันจะไม่วิ่ง แล้วก็บางเที่ยวเนี่ยสายเลยทีเดียว แต่คันที่น้าจะได้ไปเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวจะมาอีก หก นาที ก็หวังว่าคงจะมาตามที่ ป้ายไฟวิ่งบอกนะ เพราะถ้าไม่งั้นนะ สายแล้วจะโมโห ด้วยว่า อุตส่าห์ตื่นเร็วเพื่อจะไปตรงนี้นะ คือจริงๆแล้วก็ น้าต้องเข้างานแปดโมง เอ่อ สองทุ่มครึ่งอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไปสายเนี่ยมันก็จะโดน เอ่อ ไม่ใช่ว่าจะโดนหรอก เหมือนกับว่า แทนที่จะไปตรงเวลา เวลาที่ไปสายมันก็จะโดนหักตามเวลาที่เราสาย ซึ่งตอนนี้ น้าเนี่ยเลิกงานเร็วเกือบทุกวัน ก็คือพอเวลาคนทำงานกะเช้าเข้ามาแล้วเขาประชุมอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาออกมาน้าก็กลับเลยทั้งๆที่ตัวเองเลิกงานเจ็ดโมงสิบห้านะแต่ไม่ใช่แค่เฉพาะน้าคนเดียวคือเพื่อนๆด้วยก็เหมือนกันก็ออกจากที่ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเจ็ดนาทีเจ็ดโมงสิบนาทีเรื่อยๆทุกๆวันมันก็จะห้านาทีที่ ลดหายไปไงซึ่งน้าเนี่ย มีติดลบเวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงเออ แล้วถ้าเกิดไปสายตอนเนี้ยก็เท่ากับครึ่งชั่วโมงใช่ไหมถ้าเกิดนับสมมติว่านับไปถึงสามทุ่มอะไรเงี้ย ก็ขาดไป ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะทำงานได้กลับคืนนะมันก็ใช้เวลาอยู่เลย นี่อัญญามีเก้าอี้นั่งกินข้าวแล้วนะ เก่าแบบเก่าแบบสี่สิบปีสี่สิบสองสี่
Jag tänkte lite för
สี่สิบกว่า ปีแล้วอะด้วยว่ามันเป็นเก้าอี้ของ
ha den här.
น้องชายเดนิสเนาะคนที่เขาอยู่ซิดนีย์อะจ้ะเขาก็สี่สิบสองจะสี่สิบสามปีนี้แหละ หรือจะสี่สิบสี่ปีนี้วะ เออนั่นแหละยังไงก็แล้วแต่ แบบ antique มากๆ antique มากๆเฮ้ยอัญญา
Vintage vintage
วินเทจเลย
ชอบไหมคะบอกย่าสิ
อ่า
ชอบไหม
แล้วมันแบบว่าโยกได้ด้วยนะแบบมันกลับด้านแล้วมันก็จะเป็นโยกอ่ะเดี๋ยวค่อยทำให้ดู
De var faktiskt Nu har han varit, han är förkyld titt som tätt.
เดือนนี้ เนาะเป็นเดือนที่แบบว่าลูกชาย
Han har tagit tre tror jag, något sånt där.
กับลูกสะใภ้แล้วก็กับ
Tre sprutor.
ลูกเข ยมากินข้าว
Och jag sa, jag har haft corona en gång, sen efter det ingenting.
เขาวันเกิดก็เลยมาทำกับข้าวกินกันที่บ้าน
Jag har inte varit sjuk överhuvudtaget.
นี่น้ำซุปแต่ซุปกิมจิ
Men alla de som tar sprutan.
ไก่ทอด ไก่ทอดอีก ไส้กรอกอีสาน ไก่คาราเกะ โต๊กโปกิ แล้วก็ซุปเหมือนเดิม
แซลมอนดอง
แล้วก็แซลมอนดอง กุ้งดอง ข้าวผัดกระเทียม ไก่ซอส อะไรนี่แหละซอสขาว
ออนเนียน
onion
Jag ska
น้าเหนื่อยน้าเหนื่อยมากแล้วกินข้าวได้เลย
หยอ
มื้อเย็นบ้านน้าวันนี้จ้ะบ้านน้านี่ไม่ค่อยจะแผ่วกันเนาะสักเรื่องเรื่องกับข้าวเลยเมื่อวานนี้เกาหลี
ยอ เรื่องกินเรื่องอยู่ใครไม่สู้ข้า
วันนี้อาหารอีสานจ้า
Älskling, vad säger du? Ska vi
ไม่สู้พ่อ
ตับย่าง
prata om det?
ไม่สู้เลย
ลูกชิ้นหมูปิ้งไส้กรอกอีสานไส้อั่ว
เรื่องพายเรื่องขอพ่อไม่สู้ใคร
ข้าวเหนียว
ทำงานนะไม่สู้ไงเรื่องกินเนี่ยโอ้โห
ผัก ส้มตำโคราช อันนี้ก็ข้าวเหนียวเนาะเออ
เรื่องกินเรื่องการตารางเรื่องเล็ก
ปูอัด เอ่ออันนั้นก็เหมือนจานนู้นเลยก็คือลูกชิ้นทอดนู่นนี่นั่นเนาะของจัสตินอันนู้นส้มตำไม่ใส่พริกตำไทย อันนี้ของเดนิสตำไทยเหมือนกัน
เด้อ ชิมอันนี้
อืม
Oj, ser gott ut.
เดี๋ยว
Cola kan vara gott också.
ดินฟลูค่ะ เอาขวดมาขายจ้ะแต่แบบเอ่อ ที่แบบเนี้ยมันอยู่ไกลจากบ้านน้าเนาะนานๆถึงจะเอามาสักทีเอามาแบบสามถุงใหญ่ๆแบบนี้เลย อันนี้ถุงแรกเนาะ ดีเหมือนกันแหละแบบว่ามันจะได้ไม่ต้อง เออ แมนเทนฟินเพลงอะ ไม่ต้องมาหยอดทีละขวดไงเดี๋ยวเอาแบบเทใส่ลงไปเลยอะ
Fan, släppte han.
Jag vill inte filma.
มาเที่ยวบ้าน บ้านลูกชาย ดูหลานสาว หลานสาวเขากินข้าวอยู่ อือฮึ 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 เป็นนักหนาอะไรเดี๋ยวนี้ ไม่รู้อะไรของเขา อือฮึ ฟ้าฟ้ายกปะ อ๋อยกปะ โอ้ย ชะเง้อดูใหญ่ตรงหน้าต่างเมื่อกี้แม่เขาพาไปดูตรงหน้าต่างว่ามี เด็กเล็กๆเขา วิ่งเล่นกันอยู่ด้านหลัง ฟ้าฟ้ายกปะ ยกปะ บอกเขาอยู่ว่าอย่าเสียงดัง เอา เอาโชว์พุงกันอีกแล้ว ไป ไปเถอะ ไปเถอะ เขาคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว โอ้ย มื้อเย็นของบ้านน้าจ้ะ หลังจากที่กลับมาจากบ้าน บ้านลูกชายเนาะ นี่เกาหลีเกาใจ วันนี้ด้วยว่าลูกสะใภ้เปิดพี่คันเล่นให้ดู แล้วก็ไปกินเกาอาหารเกาหลีปิ้งย่างไงนะ ก็เลยหุยต้องเกาหลีละ อ่ะ เครื่องเคียงเนาะ อันนี้เนื้อของน้า อันนี้ไก่ของยายอ้วน ต๊อกโปกีที่เหลือวันก่อน ผักจ้า แล้วก็ เห็ด อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ ข้าวยังไม่สุก แต่กินอันนี้ไปก่อน
อันเนี้ย
มื้อเย็นบ้านน้าจ้ะ ลาบไก่เนาะ
มัมมัม
อันนี้ที่เหลือจากเมื่อวานนะ ไก่ย่างกับเนื้อย่าง
ลาบไก่อะ
ส้มตำ
ลาบไก่กุ๊กกุ๊ก
เห็ด เพราะเมื่อวานเนี่ยอร่อย แล้วก็มีเห็ด เอ่อ เหลืออยู่เนาะนะ ก็มาผัดเนย
อันเนี้ย
แล้วก็ใส่พริกไทยแค่นั้นเลย ผัก
อร่อยไหม
แล้วก็ปลาทูเค็ม
อันเนี้ยอร่อยไหม
แล้วยายอ้วนคุยด้วยกันกับอัญญาอยู่ อัญญาก็กินข้าวอยู่เหมือนกัน
ฮะ
งั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวไงนะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปทำงานเนาะ ไปจ้าได้เวลาไปทำงานแล้วนะ น้าเนี่ยทำกะเดียวเนาะ วันนี้คือคืนนี้ คืนนี้มันคืนวันอังคารใช่ไหม จริงๆน้าต้องทำวันจันทร์แหละ แต่ว่า เอ่อ เขาถามว่าย้ายไปทำวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งน้าทำไปแล้วก็เลยได้ หยุดวันเมื่อวานไง วันจันทร์ ก็เลยอันเนี้ยทำแค่คืนเดียวเนาะ ทำวัน อังคารนี้คืนเดียว แล้วก็ หยุดพุธกับพฤหัส แล้วก็ทำศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ อืม เฮ้ย แล้วก็หยุดยาว